ช่วยดิ เอายัง มาดิไม่ช่วยอ่ะ เออหัวเราะแล้วเนี่ยมาดิ
ไอ้เจี๊ยบ วันวันๆเล่นแต่เกมงานไม่รู้จักทำ
แป๊บนึงดิแม่เล่นเกมอยู่
ไปซื้อของให้แม่หน่อยผงชูรสแม่หมดแล้ว
เดี๋ยวเล่นเกมอยู่ไม่เห็นเหรอ
บอกให้ไปเดี๋ยวนี้ เจี๊ยบ
ใช้ตอนเล่นเกม นั่งว่างเลือกใช้วะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ฮะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างลูก
แม่หนูขอโทษ
คุณแม่ค่ารักษาพยาบาลค่ะ เฮ้ยค่ารักษาพยาบาลเยอะขนาดนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเนี่ย ถ้าคนที่เรารักเกิดอุบัติเหตุเราควรทำยังไงดีคะ
หากประสบอุบัติเหตุจากรถประกันภัยพรบช่วยคุณได้ ค่าเสียหายเบื้องต้น ค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นจะได้รับตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 30,000 บาท กรณีทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตจะได้รับค่าชดเชยรายละ 35,000 บาท ผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บแล้วต่อมาเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร จะได้รับค่าชดเชยและค่าปลงศพรวมกันไม่เกิน 65,000 บาท วงเงินคุ้มครองเมื่อประสบอุบัติเหตุจากรถ กรณีผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บจะได้รับค่าชดเชยรายละ 80,000 บาท กรณีสูญเสียอวัยวะจะได้รับค่าสินไหมทดแทน 200,000 ถึง 500,000 บาทตามเงื่อนไขกรมธรรม์ กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 500,000 บาท ผู้ประสบภัยที่พักรักษาตัวในสถานพยาบาล รับค่าชดเชยรายวันวันละ 200 บาทไม่เกิน 20 วัน ขับขี่ปลอดภัยถ้าทำพรบสงสัยโทรเลย 1186